ยิ้ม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 ก่อนยิ้มสวยยิ้มสวย
ปากเลอะหมดเลย
ยิ้มก่อนเลย ยิ้มก่อนเร็ว
อ่ะอ้ำก่อนอ้ำก่อนอ้ำอ้ำก่อนอ้ำก่อนอ้ำก่อนอ่ะจ๋าจ๋าอ่ะอ้ำก่อน นี่ คนเก่ง
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
แม่นะ อ้ำทิชาอ้ำก่อนทิชาเข้ามานะ โอ้เก่ง ทิชาเก่ง ทิชาเก่ง จ๋า เฮ้ย อืม เดี๋ยวใครจะกินน้ำซุป เดี๋ยวใครจะกินผลไม้นะ ใครจะกินผลไม้นะ จะกินผลไม้หรือเปล่า ชกมวยชกมวย
จับมือกันหน่อย ไปจับมือกัน
เลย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  เจ้าแกจิ้มน้อยตกลงนะโอ้ย หันหันจะจิ้มน้อย โอ้ย ไหนไหน อ่าตบมือตบมืออ่ะเก่ง อ่าอ้ำมาคำนะอ่ามีคำหนึ่งเดี๋ยวไปเอาผลไม้มา คำอู้เก่งเก่งเก่ง อืม
อย่าพ่นนะ
หอมอ่าหอม ดู เอ๋ใครหอมวะหอมตัวเองนี่เดี๋ยวก่อนเช็ดก่อน เช็ดปากก่อน อืมเช็ดก่อน เอาหอมเลยหอมตัวเอง หอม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 
ไม่งำดูนี้
เอามือ
ยิ้มยิ้ม
อะไรแม่นะ
ยิ้มยิ้มก่อนยิ้มก่อน เร็ว ทิชายิ้มก่อนเร็วยิ้มสวย
อืม